สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 พบกับครูบุ๋มกันอีกแล้วนะคะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ เด็กๆได้เรียนเรื่องกระบวนการเกิดดินไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักองค์ประกอบของดินกันบ้างค่ะ องค์ประกอบของดินประกอบไปด้วยอะไรไปดูกันเลยค่ะ องค์ประกอบของดินนะคะก็จะประกอบไปด้วย น้ำ 25% อากาศ 25% อนินทรีย์วัตถุ 45% อินทรีย์วัตถุซึ่งมีน้อยที่สุด 5% นะคะ องค์ประกอบของดินก็จะประกอบไปด้วยน้ำ น้ำในดินนะคะมีทั้งหมด 25% จาก 100% น้ำในดินเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในดิน ซึ่งดินแต่ละชนิดก็จะมีน้ำในอัตราส่วนที่แตกต่างกันไป เช่น ที่โรงเรียนกับบ้านนักเรียน ก็จะมีน้ำในอัตราส่วนที่แตกต่างกันนะคะ อินทรีย์วัตถุนะคะมีเพียงแค่ 5% ในดิน อินทรีย์วัตถุก็คือซากพืชซากสัตว์ทุกชนิด สลายตัวด้วยจุลินทรีย์ สารอินทรีย์ที่ได้จากการย่อยสลาย และส่วนที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมาใหม่ จากกระบวนการย่อยสลาย ส่วนอนินทรีย์วัตถุนะคะ ก็คือแร่ธาตุที่ได้จากการผุพัง ย่อยสลายตัวของแร่และหินนั่นเอง องค์ประกอบของดินอันสุดท้ายนะคะก็คืออากาศมี 25% เท่ากับน้ำนะคะ อากาศนะคะจะแทรกอยู่ระหว่างเม็ดดินตามช่องว่างดินทำให้ดินโปร่งมีรูพรุนมากนะคะ จากที่เด็กๆเรียนมาเมื่อกี้ เราสามารถสรุปองค์ประกอบของดินได้เป็นน้ำ อากาศ อินทรีย์วัตถุ อนินทรีย์วัตถุ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ